ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากในยุคปัจจุบันมีบางประเทศที่มีเหตุการณ์หมีป่าบุกทำร้ายผู้คนในที่อยู่อาศัย จึงมีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่หลายครั้งและเสียชีวิตหลายราย อาทิเช่น ประเทศญี่ปุ่น เกิดเหตุหมีทำร้ายคนเพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ทำให้บางจังหวัดทางตอนเหนือของประเทศถึงกับตั้งรางวัลสำหรับผู้ที่ล่าหมีได้ นับตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนตุลาคมปีนี้ มีรายงานหมีทำร้ายคนทั่วประเทศแล้วกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง ทำลายสถิติเดิมเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครั้ง ขณะที่มีผู้เสียชีวิตเนื่องจากถูกหมีทำร้ายแล้วอย่างน้อย สาม คน ผู้ช่วยศาสตราจารย์มากิ ยามาโมโตะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนาโอกะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการสัตว์ป่าบอกว่า ลูกบีดนัทในธรรมชาติที่เป็นแหล่งอาหารสำคัญของหมี เกิดการขาดแคลนทำให้หมีใช้เวลาช่วงฤดูใบไม้ร่วงออกมาหาอาหารใกล้ชุมชนก่อนที่จะจำศีล โดยคาดว่าจะมีการพบเห็นหมีต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้า เนื่องจากคาดการณ์ว่าฤดูหนาวปีนี้อากาศจะอุ่นกว่าปกติ ซึ่งอาจทำให้หมีเข้าสู่การจำศีลช้าลง ด้วยเหตุที่กล่าวมาคณะผู้จัดทำได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของความปลอดภัยของผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ จึงได้จัดทำโครงการระบบตรวจจับหมีบุกรุกเข้าเขตที่อยู่อาศัยของมนุษย์ขึ้นมานั่นเอง
วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาระบบการตรวจจับและเตือนภัยหมีที่บุกรุกเข้าในเขตที่อยู่อาศัยของมนุษย์ โดยใช้เทคโนโลยี Deep Learning และระบบ Internet of Things ค่ะ
ขอบเขตโครงงาน โครงงานนี้ออกแบบโครงสร้างของระบบการตรวจจับหมีบุกรุก โดยใช้เทคโนโลยี Deep Learning และ Internet of Things โดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งนำรูปหรือวิดีโอของหมี มาทำการทดลอง เมื่อตรวจจับพบหมี จะส่งข้อมูลไปทาง ไลน์ Notify เพื่อควบคุมสถานการณ์ได้ทันท่วงทีค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงาน อย่างที่หนึ่งคือ คอมพิวเตอร์ สอง กล้องเว็บแคมหรือกล้อง ไอ พี Camera สาม โทรศัพท์มือถือของเรา แพลตฟอร์มหรือโปรแกรมที่ใช้ในการทำโครงงาน อย่างแรกคือโปรแกรม CiRA CORE เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ในด้าน เอ ไอ Deep Learning สอง ไลน์ Notify เป็นบริการของ ไลน์ ที่สามารถแจ้งเตือนไปยังบัญชีทาง ไลน์ หรือกลุ่มต่างๆ ผ่านทาง เอ พี ไอ ของ ไลน์ ได้ สาม ไลน์ เป็นโปรแกรมที่แชทสามารถใช้คุยสื่อสารกันได้ ใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์
สำหรับวิธีการดำเนินงานนะคะ เราค่ะได้ใช้โมเดล วี สี่ Tiny ค่ะ ในการเข้ามาช่วยตรวจจับหมีที่บุกรุกเข้าในเขตพื้นที่อาศัยของมนุษย์ค่ะ จากนั้นนะคะต่อ flow ในโปรแกรม CiRA CORE ดังรูปภาพได้เลยค่ะสำหรับการทำงานของโปรแกรมนะคะก็คือเมื่อระบบค่ะ ตรวจจับพบหมีที่บุกรุกนะคะ ก็จะส่งรูปภาพหมีขณะนั้นค่ะ แล้วก็จะเป็นการส่งแจ้งเตือนข้อความค่ะว่าขณะนี้มีหมีบุกรุกให้รีบหนีอย่างเร่งด่วนค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ ได้รับระบบตรวจจับหมีบุกรุกเข้าเขตพื้นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ โดยใช้เทคโนโลยี Deep Learning และระบบ Internet of Things ที่สามารถส่งข้อมูลเข้า ไลน์ Notify ทำให้มีการแจ้งเตือนเมื่อมีการบุกรุกจากหมีได้อย่างทันท่วงที
จากการทดลองระบบเทคโนโลยีการเรียนรู้เชิงลึก Deep Learning เพื่อทำการวิเคราะห์และตรวจจับหมีบุกรุกเข้าเขตที่อยู่อาศัยของมนุษย์ โดยการใช้ Platform CiRA CORE ปรากฏว่าในการนำ Training Dataset ข้อมูลรูปภาพหมีจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ รูปมาเทรนโมเดลด้วย วี สี่ Tiny มาใช้งานจริงในการเขียนโปรแกรมด้วย Platform CiRA CORE สามารถให้การตอบสนองต่อระบบที่ทำการออกแบบในการทดลองได้เป็นอย่างดี ระบบตรวจจับหมีบุกรุกเข้าเขตที่อยู่อาศัยของมนุษย์ โดยใช้เทคโนโลยี Deep Learning ได้ทำการแจ้งเตือนเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวและเจ้าหน้าที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบและมาระงับเหตุได้อย่างทันท่วงที ผ่านทาง ไลน์ Notify ด้วยระบบ Internet of Things ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว และมีความแม่นยำ